เอาดูชุดนี้นะครับ ลูกค้าสั่งเฉพาะแค่นี้ เอาแค่นี้ช่างบี้มีอะไรบ้าง เอ่องานนี้ไม่ใช่เหล็กพับ ไม่ใช่ตัดเลเซอร์นะ เป็นเหล็กฉาก เหล็กฉากเฉยๆนี่แหละ เอามาตัดแก๊ส ตัดแก๊สแล้วก็เจาะรู หนาแปดมิลลิเมตรนะ ลูกค้าสั่งสองชิ้น เอาสองชิ้นช่างบี้ เอาปอกนี่สองชุด เอ้ยสองตัว ขาปลั๊กไฟเป็นแบบนี้งานตัดเลเซอร์นะ เอาสองตัวอย่างละสองตัวเนี่ย ปลายทางจังหวัดระนอง เราบอกเลยว่าระนองเนี่ยเอ่ออยู่ไกลเราขอบวกค่าขนส่งนะ เอ่อถ้าเขตภาคกลางเนี่ยส่งฟรี ถ้าอยู่ไกลนะเอ่อภาคอีสานภาคเหนือเนี่ยเราจะบวกค่าขนส่งนะครับ ลูกค้า เอ่อเราจะไม่ยอมขาดทุน <laughs> ตามนี้นะ เราจะไม่ยอมขาดทุนลูกค้าราคาที่เราบอกไปอ่ะ ที่เราแจ้งไปอ่ะ เนี่ยมันมันมันตึงแล้ว เราไม่ได้คิดแพงเลยนะ อย่างเงี้ยเราตัดมาเนี่ย มันก็ต้องมีค่าลงค่ารถเราก็บวกบ้างนิดหน่อย อย่างเงี้ย เนี่ยเขาไม่แบ่งขายนะ ถ้าท่านแบ่งซื้อเราอ่ะ ก็มีบวกค่าจัดส่ง แล้วก็คิดเป็นราคาค่าเหล็ก ค่าค่าผลิตภัณฑ์เนี่ย ค่าทำเสร็จแล้วเนี่ย ตามนี้นะ เดี๋ยวจัดส่งให้รอรับได้เลยจ้า